ทำชิฟฟ่อนกาแฟสูตรนึ่งนุ่มๆ กินกันสูตรนี้นุ่มมากๆ นุ่มข้ามวันเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยไปทำกัน นมสดจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นำไปอุ่นให้ร้อน กาแฟผง สี่ ช้อนชา ชงเสร็จแล้วพักไว้ก่อน น้ำมันรำข้าว เจ็ดสิบ กรัม ไข่แดง สี่ ฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ตามด้วยเกลือ สอง กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยกาแฟที่เราละลายไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนๆเลยค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน ไข่ขาวที่เราแยกจากไข่แดง น้ำมะนาว สอง ช้อนชา ตีให้ขึ้นฟูค่ะ ตีให้ตั้งยอดแข็งให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ของเบลตั้งยอดแข็งประมาณนี้นะ ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมที่หนึ่งนะคะ เทลงไปในกระมังไข่ขาวได้เลย แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ พิมพ์ของเราให้ทาน้ำมันก่อนบางๆ ก้นของพิมพ์ให้รองด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วก็เทขนมทับลงไปได้เลย ใช้ไม้แหลมนะคะ ปาดแบบนี้ค่ะ ไล่ฟองอากาศ แล้วก็จับขึ้นเคาะแรงๆนะคะ สัก สามสี่ ครั้งค่ะ แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้แบบนี้นะคะ ก่อนนำขึ้นนึ่ง น้ำสำหรับนึ่งให้ใส่เกือบเต็มซึ้งได้เลยนะคะ เพราะเราต้องใช้เวลานึ่งนานค่ะ เราจะนึ่งไฟกลางค่อนไปแรง สี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ